พายุกำลังเข้ากระหน่ำช่องเขา ในวันที่ 13 มิถุนายน ปฏิบัติการ ฟ็อกซ์ทรอต จะกลับมาเริ่มอีกครั้งในช่องเขา หากคุณยังไม่ได้ลอง แล้วจะรออะไรล่ะ ก่อนอื่นการเข้าสู่การบุกแบบจำกัดเวลา ใช้เพียงอุปกรณ์มูลค่า 10,000 โคเอิร์นและค่าธรรมเนียมแรกเข้า 2,000 โคเอิร์นและเล่นคนเดียวไม่ได้ ได้เวลาเล่นแบบคู่แล้ว หน่วยจิ้งจอก 3 ทีมจะเกิดทั่วทั้งแผนที่ โดยจะเกิดทีละหน่วย หน่วยจิ้งจอกแต่ละทีมประกอบด้วยพลซุ่มยิง และพลเฝ้าระวัง พร้อมอาวุธระยะกลาง และเฟรดเพื่อนเก่าของเราจะปรากฏอยู่ในหนึ่งในทีมเสมอ ประมาณ 90 วินาทีหลังจากเริ่มแมตช์แผนที่จะแสดงตำแหน่งคร่าวๆ ของหน่วยจิ้งจอกทีมแรก ทีมที่ 2 จะปรากฏภายใน 3 นาที หลังจากทีมแรกถูกกำจัด และทีมที่ 3 จะปรากฏภายใน 3 นาที หลังจากถูกกำจัด ผู้เล่นสามารถตรงไปยังตำแหน่งของหน่วยจิ้งจอกได้ แต่ตำแหน่งก็ไม่ได้แม่นยำ 100%เมื่อเข้าใกล้สัญลักษณ์แล้ว คุณยังต้องไล่ตามพวกจิ้งจอกเจ้าเล่ห์พวกนี้ด้วย นอกเหนือจากหน่วยจิ้งจอกแล้ว ทีมผู้พิทักษ์ส่วนตัวของเฟรดหลายทีม จะลาดตระเวนบนถนนสายหลักใจเย็นเข้าไว้ จุดถอนกำลังในปฏิบัติการฟร็อกทอตจะเหมือนกับโหมดปกติ ในช่วงอีเวนต์เฟรดจะถือโปสการ์ดจากชุดช่องเขาเสมอ นอกจากนี้ยังจะมีโอกาสที่จะพบโปสการ์ดซีรีส์ช่องเขาในกระเป๋าเดินทางบนแผนที่ เมื่อคุณรวบรวมโปสการ์ดซีรีส์ช่องเขาแล้ว ให้นำไปแลกเป็นชุดกุญแจ ซึ่งจะทำให้คุณได้รับโอกาสได้รับกุญแจช่องเขาและโคเอิร์นเนื่องจากคุณจะได้เล่นแบบคู่ในปฏิบัติการ ฟ็อกซ์ทรอต เราขอแนะนำให้เปิดไมโครโฟนและสื่อสารอยู่เสมอ คอยช่วยเพื่อนร่วมทีมของคุณ เฝ้าระวังหมอกหนาทึบ และคุ้มกันซึ่งกันและกันในระหว่างปล้น จะเพิ่มโอกาสในการเอาชีวิตรอดอย่างมาก ขอให้โชคดีในการโค่นเฟรดไว้เจอกัน